สวัสดีครับ วันอำลาพาจากครับ ก็ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลาครับ ก็ จบฤดูกาลครับ ปิดฤดูกาลที่หนองม่วงครับ จบแล้ว แล้วก็มืดมาแล้วครับ ก็ ขอบคุณป้าตายขอบคุณเจโอมนะครับ ก็ถ้าไม่มีสองเสียนี่ผมก็คงไม่มีงานทำ นี่ก็ เขาจะกลับบ้านแล้วครับพวกผมยังไม่รู้ที่ไปเลยครับ ไม่รู้จะไปไหน เอ่อยังไล่งานที่เกี่ยวต่อยังไม่มีครับเขาก็บ้านเขาอยู่นี่ห่างยี่สิบโล ชิวๆ <coughs> แล้วก็ทำซี่รอบยังไม่เสร็จเลย ทำยากมากครับมันโละของเก่า นี่ขอบคุณป้าโอม นี่ก็กินเลี้ยงนิดๆหน่อยๆครับซอยจุ นี่ ดูแลทุกอย่างครับ ดูแลทุกอย่าง ทั้งเรื่องการเงินอะไร support ทุกอย่างครับ ขอบคุณสองเสี่ยมากๆครับนี่
คุณถ้าว่าง เดี๋ยวจะไปนู่น
ถูกเลยนะ ไปโชคดีมันหมานโอ้โหเขาร่ำรวยอยู่แล้วครับ ทำแตงที่โอ้โหรวยรวยสะดุ้งรวยแบบสะอึกเลย บ้านเขายี่สิบโลครับ เราก็สู้ชีวิตต่อครับ เรายัง หาที่สิงสถิตไม่ได้ครับ ก็แค่ตู้ระเบิดเนี่ยนะหกพันยังไม่พอเลยครับ นี่ร้อยซี่รอบใหม่ ร้อยใหม่เลย เป็นร้อยเส้นนะครับร้อยเส้นเลย ดู มันจะร้อยให้มันยาวกว่าเดิม แล้วก็ เชื่อมลูกตีใหม่ เดี๋ยวแต้มขาต่อ